แกอยู่ที่ไหนกันแน่แบทแมน อืออยู่นี่ไงเล่า นี่แน่
<laughs> You took longer than I thought.
He's out of control. He's trying to prove something. I'm not sure I can stop him this time.
เรียบร้อย ครับ
You'll do it. Batman, listen. We're not alone. He's got something else down there. I don't know what it is.
What a blabbermouth! Spoiling the surprise.
Be quiet.
Oh, am I getting to you? Am I? Good. <laughs> You're going to love
เราไม่ล่าฉันมีเซอร์ไพรส์อะไรให้นายนะ
It wants Doctor Young's login.
Never mind that. Get behind me, now.
ต้องถอยหลังไปก่อนเลย
Bane.
ฉันรู้สึกพลังงานแปลกๆ โอ้โห แปลกๆตั้งแต่เริ่มแล้ว
I thought he broke out of Blackgate.
มันอะไรวะน่ะ
Who did this to you?
Doctor Young, the Bruja. She drained the venom from my blood. Must stop her.
Sorry, Hasbane. The good doctor won't be a problem much longer.
อื ม เห็นไหมล่ะ
How do you like my puppets?
นั่นแหละคือเซอร์ไพรส์ใหญ่
Say we cut him down.
เมื่อกดปุ่มนี้แล้วมันจะทำให้รู้สึกดีขึ้น โห รู้สึกดีขึ้นมากเลยตอนเนี้ย โอ้โห โอ้โห พลังงานตาเขียว นี่มันเดอะฮัก เดอะฮัก โอ้โห เดอะฮักก็มาแล้วนี่ โอ้โห เอาแล้ว สู้กับฮิปปี้บึกบึ้มอีกแล้ว โอ้ แน่หลบเอ้ย เฮ้ยทำอะไรกูเนี่ย อ๋อ อืม ไม่ได้แล้วครับ
Nice lady.
สวยมากเลย เออ ใช่ มันสวย แต่กูจะสวยไม่แพ้มึงเหมือนกันน่ะ มาดิ โอ้ย อื้อหือ นอเป็นไงล่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยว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  เออ อ๋อ อุ๊ยน่าโดนเลย ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย โต้ โต้ไม่โดน
You will not escape me again!
ขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน ป๊าบเขาให้อ่าต่อไปคืออะไรล่ะ
Seriously? Is that the best you can do, Bane?
โอ้ย โอ้ อีกส่งตัวเล็กมาขอร้อง โอ้ โอ้เต็มเต็มกูเลย
The bat is broken!
อือหือ เออ โอ้ย
You will not escape me again! Oh!
เอาไง หืม ป้าเขาให้สายแรก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน ขยับ
I went to all this trouble, and that's the best you got, Bane?
ขยับ เฮ้ยเดี๋ยวขยับเดี๋ยวมึง
Help him out, boy.
โอ้ เฮ้ย ปั๊บเขาให้โอ้
Don't let him hit you, idiot!
โอ้
You have bats!
เออพาฟาดกันเอง
Fold you like paper!
อ่าวิ่งเล่นได้นะเว้ย มีเวลาเยอะ ฟ้าเขาให้งงกันดิงงกันดิ
Crush you!
เออ โอ้โนเป็นไงผ้าสลับ โอ้ย ยายาเขาร้อง
I shall mold you like paper!
แน่วิ่งงง งงกันเด้งงกันเด้ วิ่งทางไหนดีวะ โอ้ เต็มเต็มกูแล้ว เต็มเต็มกูอีกแล้ว แม่งเอ้ย ขอขอเวลาไหมอ่า โอ้เต็มเต็มกู เดี๋ยว กูขยับไม่ได้
You this
อีกแล้วเหรอ
Once again, I have defeated you, Batman!
โอ้ โอ้เต็มเต็มกูอีกแล้ว โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ หืม อันนอ
I will break you this time, Batman!
แตกสองแล้วนะบอกให้ อืม
Seriously, is that the best you can do, Bane? Let me lend a hand.
I will crush you!
โอ๊ย เดี๋ยวโก้สิกูมาตีตัวเล็กอยู่
The bat is broken.
โอ้ย เอาอีกครับตายอีกรอบนึงอะ เออ ปุ่มมันทำให้กูดูแย่เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งดิ ปุ่มมันทำให้กูดูแย่ โอเคครับเปลี่ยนก่อน ปรับหน้าจอโว้ว อือหือ ปุ่มมันทำให้กูดูแย่ ฮะ มาอีกรอบหนึ่งมา มาเด้ เออมา เดี๋ยวเดี๋ยว อืม กดไม่ติดกดไม่ติด what the fuck โอ้โห ปุ่ม
I will break you this time, Batman!
เออ ปล่อยรอบกัน อืม
I went to all this trouble and that's the
โอ้ ปุ่มมันไม่ขยับ
Help him out, boy!
โอ้โห อีกแล้ว กูตายเพราะปุ่มนี่เลย
Once again, I have defeated you, Batman!
เหี้ยอีกแล้ว ไอชิบหายตายเพราะปุ่มตลอด หึ เป็นอะไรเนี่ย ปุ่มมันเป็นอะไรใหญ่ ไม่ไหววะ เป็นอะไรใหญ่อะปุ่มอะบอกตรง เขียนไม่ได้แบทแมนเนี่ย เออ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ อืม อ้างไม่ได้ อ้างไม่ได้แล้วนะ อย่านะ
You will not escape me again, you old
สักทีเถอะ
Need a little help, eh? Okay. What?
โอ๊ย
Fall to my paper! Get him on the ground and stomp on his face! I will crush you! Don't let him hit you, you idiots!
โอ๊ย หืม แหมโดนหัวมึงเต็มๆ
Is that the best you can do, Bane? Let me lend a hand.
I will break you this time, Batman! It's gonna... You will not escape me again!
แม่งมันไม่ยิงอ่ะ
Fall to my paper!
โอ้โหทั้งตายแล้วกัน ตัดแม่ง พอหรือยัง เออรถมาแล้ว
Batman, you okay?
โอเคไหม
I'm fine, Jim.
โอเค ครับ
Where's Quinn?
Gone. Must have gotten loose while Bane was throwing you around.
We need to get you off the island.
I'm not a rookie. I can handle myself.
อุ๊ย ยังไม่จบอีกเลย
I will break you, Batman! Then the Bruja!
No, Bane. This time I break you!
เออ
Jim, get back to the mainland. It's too dangerous here.
I don't like leaving you here.
Radio claims he's planted bombs all over Gotham. Gotham will panic. You're needed there.
ผมว่าผมค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
Bane called Doctor Young Bruja.
ครับ หวังว่าจะได้เล่นในอีกคราวหน้านะ
What does it mean?
It's Spanish for witch.
ตอนนี้ก็เล่นมานานพอสมควรแล้ว
Oracle, go through the city's computers.
โอเคนะครับก็
Pull up what you can find on Doctor Young.
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้
I'll go through anything you find once I get to the cave.
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับว่าจะเป็นยังไง
I built it years ago.
ต่อไป
It's best to plan ahead for situations.
ของ แบทแมนภาคนี้นะครับ ก็เล่นมานานแล้วแหละว่า เกือบเกือบ
It's me, remember?
สามชั่วโมงนะผมคิดว่าน่าจะอ้าว
Yes, I'm worried.
เกือบเดินตก แล้ว
Bane seemed even more powerful than usual.
ผมคาดว่าน่าจะอ่า
Joker wants the venom, and that can only be Joker.
ครึ่งเรื่องแล้วนะครับ ก็เหลือ
I'm heading to Den's pulling to Arkham North.
ประมาณ ไม่รู้หรือ เปล่านะ
I'll contact you once I'm in the Batcave.
อาจจะครึ่งเรื่องแล้วก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเราก็อัพ skill กันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคต่อไปก็น่าจะเป็นการอัปเกรดอ่า ต่อยคูณสองแล้วนะครับก็เจอกันใหม่นะครับหน้ากันนะครับ สวัสดี ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ปุ่มมันหายก่อน สวัสดีบ๊ายบายครับผม